เรียนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจัดให้ซักห้าแจ่ม วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เกี่ยวกับ ห้า อันดับอาหารที่มีประโยชน์ แต่คนมักมองข้าม ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจ และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง ขอเชิญทุกท่านติดตามไปพร้อมกันค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ ห้า ค่ะ นั่นก็คือเมล็ดฟักทอง หลายคนอาจจะมองข้ามเมล็ดเล็กๆนี้ไป แต่จริงๆ แล้วมันคือแหล่งขุมทรัพย์ทางโภชนาการเลยค่ะ เมล็ดฟักทองอุดมไปด้วยแมกนีเซียม ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และช่วยให้การนอนหลับมีคุณภาพ นอกจากนี้ยังมีโปรตีนและใยอาหารสูง ซึ่งช่วยให้อิ่มนานและดีต่อระบบขับถ่าย เป็นของว่างที่ทั้งอร่อย และมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ถัดมาที่อันดับที่ สี่ ค่ะ นั่นก็คือกะหล่ำปลี ผักที่หาซื้อได้ง่าย และราคาไม่แพงชนิดนี้เต็มไปด้วยประโยชน์มากกว่าที่คิดค่ะ กะหล่ำปลีมีวิตามินเคและวิตามินซีสูง ซึ่งช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง และช่วยเรื่องภูมิคุ้มกัน นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย และมีใยอาหารที่ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นผักที่ควรค่าแก่การเพิ่มเข้าไปในทุกมื้ออาหารค่ะ มาถึงอันดับที่ สาม ค่ะ นั่นก็คือมันสำปะหลัง หรือมันที่คนมักจะนำไปทำเป็นแป้ง หรือขนมหวานเพียงอย่างเดียว แต่มันสำปะหลังที่เป็นหัวจริงๆนั้นมีประโยชน์มากมายค่ะ มันเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ดีเยี่ยม ซึ่งให้พลังงานที่ยาวนานกว่าอาหารอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีวิตามินซีและใยอาหารสูง ช่วยให้รู้สึกอิ่มท้อง และยังช่วยบำรุงระบบย่อยอาหารให้ทำงานได้ดีขึ้นด้วยค่ะ เข้าสู่โค้งสุดท้ายกับอันดับที่สองค่ะ นั่นก็คือเห็ด หลายคนมองว่าเห็ดเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งในอาหาร แต่จริงๆ แล้วเห็ดเป็นอาหารที่มีประโยชน์มหาศาลค่ะ เห็ดเป็นแหล่งวิตามิน บี ที่ดีเยี่ยม ซึ่งมีส่วนช่วยในการเปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงาน และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่า เห็ดบางชนิดมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้นอีกด้วยค่ะ และแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งที่ทุกคนรอคอยค่ะ นั่นก็คือข้าวโพดที่คนส่วนใหญ่มักจะมองว่าเป็นแค่ของว่างทั่วไป แต่ข้าวโพดมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากเลยค่ะ ข้าวโพดอุดมไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง และ บี ห้า รวมถึงใยอาหารที่ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อสุขภาพดวงตา และยังช่วยป้องกันความเสื่อมของจอประสาทตาที่เกี่ยวข้องกับอายุได้อีกด้วยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ ห้า อันดับอาหารที่มีประโยชน์แต่คนมักมองข้าม ที่เรานำมาเสนอในวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน หากท่านสนใจเนื้อหาเชิงวิเคราะห์และจัดอันดับในลักษณะนี้เพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ช่องจัดให้ซักห้าแจ่มของเรา เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลที่น่าสนใจในอนาคตค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามค่ะ